ที่เปียกที่กูคนเดียวเลย
มาดิ ไปมาโอ้ยเป็น10ว่ะตัวเนี้ย โอ้ยเฮียระวัง
เฮ้ย
ระวัง
เฉียวเฉียวเฉียว
ไอ้แก้วถ่าย แก้วถ่ายเร็วๆ ถ่ายดีเลยเล็งดูด้วยดูหน้ากล้องด้วย ไอ้เฮีย ไอ้เฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันลื่นวะ
เอาจนได้เอาจนได้เอาจนได้
โอเคมาดิ
เอาให้ได้เอาให้ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ได้อย่างเงี้ย
นี่ทุกคน อูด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  โอ้ยเหี้ยโอ้ ไอ้มึงถ่ายก่อนดิ เอา ให้เจ้าของปลาก่อนนะทุกคน บริการให้เกียรติอันดับแรกก่อนนี่ เนี่ย
แปดครับผม
8-9 โลมีแน่นะมันดูแล้ว ว้าย
เฮ้ยไม่หลุด